Don't let your kids watch it.
ไม่น่าใช่นะ
มีไปเลย
Window window window
Window มา Window มา Window มา
Last player standing.
ไม่โดน
Spike down A.
จาก A สองตัว
เห็นไหมเอาว่ะหูฟังจูนิ่งแล้วว่ะเฮ้ย อีกตัวมัน
One enemy remaining.
โอ้โหแม่งปืนมันเป็นอะไรวะ
เฮ้ย
Player standing.
จริง
My ult is ready.
หลังมาค่ะ
เออ
เออ นั่นแหละไอตัวนั่นแหละ เออ นั่นแหละค่ะ
Spike planted. One enemy remaining.
โอ้ยกระสุนหมด
Last player standing.
ขวา
แอบไทย
เข้ากันละ
มาบีมาครับ
One enemy remaining. Spike down B.
Rotate ครับ
โอ้ย อะไร
Neutralized.
จะได้มี
อุ้ย
เกมได้ปะ
Enemy spotted C. Spike down C.
ยกแอมไป
One enemy remaining.
น้องหลุดกัน
Hi.
หลายรอบแล้ว
Is ready.
One enemy remaining.
เฮ้ยเซ่
C สี่ C
Spike planted.
เฮ้ยมันไม่น่าจะต้องคอย
แต่ฟูบีนั้นอะบีเหมือนเหมือนหลุดเลย
กับโลครับ โลโลโล
Shot down.
Emotional damage!
Shot down.
Spike planted.
กำลังจะหา
One enemy remaining.
ร้อย
เดี๋ยวเราชนะปุ๊บจะพิมพ์ถามมันเล่นได้แค่นี้เหรอ
แทบจะหลับ
น่ารักกัดจัด
Revealing area.
ใครมาได้ค่ะ
กำลังไป
ใครมาเล่น
One enemy remaining.
โอเค เอาให้ตายให้
Ten seconds left.
เออ
เข้าแล้วครับคนหนึ่ง
ยัง
One enemy remaining.
ได้แล้วแล้ว
One enemy remaining.
โยโยเดี๋ยวครับ
อืม
My ult is ready.
เอ็มเอ็มเอ็ม
short short
short มา
Revealing area.
Last player standing.
โอ้ย
สวย
No more.
เอาดิอยู่อยู่กระดาษ
กระดาษกระดาษเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่เออยู่เอ
แบ็คแบ็ค
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมบินโดรนล่อกัน
Take
ไม่ไม่น้องเดียมีของใช้ทุกอย่างไปเลยค่ะ
มาแล้ว
เขาหลังใจ
ยิงเลยยิงเลย
ไปไหน
ยังยังยัง
แล้วเขากดไปแล้ว
เออเล่นใน
น้องเดียมี
มันจะเข้ามา
น้องเดียมีมีไก่ไหม
ไก่อยู่หลังบ้านไม่ได้เอามา
My ult is ready.
อ้าว
My God.
อะไร
อ๋อแบ็คใส่ใส่ใส่
One enemy remaining.
สวย แล้ว shot แล้ว shot
Oh, Sambra, Sambra, how, how.
อ่าได้แค่นี้เหรอ
มึงอาจทำได้ทุกอย่าง
No more.
ทิ้งข้าม มัน
My ult is ready.
มันค่ะ
เออมันดันเลยพี่
พี่รู้
แบบเนี้ย
แพ้แพ้ปืนพกเลยนะคนเพิ่มแล้ว
Stay down.
ไม่ได้วะพี่
Shock dart.
ตัวสแปมโอ้โห
เก็บใจลงเก็บใจลง
ยังไม่ได้ใช้อันติเลยอ่ะพี่พี่จ๋า
Gone.
วิ่งกลับมาหาวะ
ไม่กลับเอาไปดับ
Spike down B.
เฮ้ย
One enemy
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
remaining.
ไปอยู่ทำไมตรงนั้น
No more to oppose us.
อยู่หน้าหลิวอะ
ลูกซองสองตัวพี่สองตัวนี้หนึ่งตัว
Shot down.
ทูลิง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 สองตัวเลยพี่ข้างหน้า
Scanning ahead.
Spike planted. Last player standing.
อุ้ย แปดสิบโอ้โหไม่ตายว่ะ
ผมยิงเป็น
One enemy remaining. Spike down A.
เออตัวท้ายข้างหน้า
เอ็น
เอาดี
เอ
No one escapes my sight.
อเอาเรื่อง ค่ะ
ได้อยู่
วิ่งหาตัวให้
ไม่ต้องแล้ว
เอ๊
เย้
เย้สิบตัวพอดี
แต่ว่าโซว่าเจ็บแล้ว
อยู่ในใจค่ะ
ค่ะ
ในใจค่ะ
ฟีนิกซ์เจ็ดแปดน่าจะ
One enemy remaining.
My time has come.
อุ้ยมาดิมาดิ
Last player standing.
นิดเดียว
สองตัว
Spike down mid.
เพียบเลยขอบคุณ
อยากเจอปืนพกไป
กดเกิด
ระวังมิดนะคะเหมือนมิดจะมาเลย
No more.
Oh, D D, oh, what it is? Oh, D.
มาแล้ว
แยกเล่นแยกเล่นแยกเล่น
เดินกลับ ตั้งใจพอดี
โอ้ยเรียน
เขาได้แต่สิบ
ไม่มีเวลา หมดเวลาทำการ
Ten seconds left.
นี่แหละ
Goodbye, Cypher.
วิมัน
One enemy remaining.
On target.
มันน่าจะกำลัง
Neutralize.
อุ้ย เอาว่ะ
ก็น่าจะมี
One enemy remaining.
ขวา
เห็นเป็นอีกตัวเดียว
ขวาใกล้ขวาใกล้ขวาใกล้น้องเดียว
Last player standing.
โอ้โหดูมันวิ่งดิ หมด
โอ้ยเอ้า ลักกี้
ขวาซ้ายเดี๋ยวมันจะเอาขวาซ้าย แม่น้องเดียว
เออก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยโอ้ผิด ร้อยสามสิบโอ้
โอ้แล้วเขาโดนทุกอย่างเลย
Spike carrier is dead.
เจ็บ
ลิงไม่โผล่เลยอะ
โอ้มันโผล่ฝั่งนู้นแทนไซเฟอร์ตัว
ผม
โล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 ไอตัวนี้โอเค
เลยนะ
อ๋อยังไม่เห็นครบนะยังไม่เห็นครบนะ
เลยนะเหลือห้าสิบไม่ได้หิว
หรือว่าปืนเพื่อนเหรอ
Planted the spike.
Are you sure about that?
หมดไวจัด อ่ะแล้วเราเบียดกัน
Scanning ahead.
ขวา
Found them.
โอ้เยอะ
ซ้าย
โอ้ย
สวย
ที่ตายนะ
สวย โอ้โหอยู่ในสโมก
โอ้ไม่ตายสิบสี่แค่เจอร้อยสิบสี่ค่ะยิงไม่ตาย โลมันโลมาก
โอ้
Go ahead. Stand.
ตาย
ตายนะครับ
กู
Last player standing.
ไม่ได้ยิง
ไม่มีทางหนีเลย
ระวังมันปุ้งปุ้ง
นะ
เรามันยิงแถบคุณจ๋าเออจะบอกว่ามันยิงแถบคุณจ๋าเอง
ไปเจ มีกี่ตัว
Scanning ahead.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
One enemy remaining.
วับเหรอเอาตาย
Spike down mid.
ตัวเยอะเลย
คนสมัยนี้
ไปด้วย
คนสมัยนี้มิดมีแน่เลยรู้สึกได้ค่ะ
โอ้ยโห ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย
Sleep, brother.
Back back site ตัวนึง
หน้าเมนเข้ามาแล้ว
Oh, hi, Mark.
One enemy remaining.
Ult is ready.
โลค่ะโอเค
สองตัว main สองตัว main
Spike down B.
ตัว main ค่ะไปนี่เลย
One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งซ้าย
วับครับ
There they are.
เข้านู่นอีกแล้วอะ
None.
เออไหล
เทโจแปดสิบ
Shot down.
เสียมาข้างหน้า
Deploying drone.
เสียทีเสียทีมาแล้วมาแล้ว
Last player standing.
คลิกขวาใส่มันเออ
No more to oppose.
Last player standing.
โอ้มันวิ่งมันเตอร์นี่หว่า
โอ้โห
ซ้ายมีตัวหนึ่ง
ข้างบนครับ
จากหลังจากหลังคุณแสง
โอ้โหไม่ทันละแต่อ่าอยู่รับเตอร์รับเตอร์
หลังมาหลังมา
Nowhere
เอ้า
to run.
อืมมามันข้างหน้าก็ไม่ต้อง
อุ้ยคุณจะเข้าซ้ายสวยจัด
One enemy remaining.
ขวาคุณเจอยู่ขวาคุณ
ลูกซองนะ
หลอกกันเลย
อุ้ยโคม
ปัดไป
Silence.
ทำไมตายอ่ะ
Shot down.
โอ้ยโดน
Spike down B. One enemy.
แท็บไม่แตกนะคะ เดาผิดแล้วสิว่าแท็บอยู่ไหน ก็ยังไม่แตกครับผม
ลูกสอง
แต่มีเทียบ
สาม
ไม่แพนว่ะ
ระวังเหยียบพิษนะ
One enemy
ตายพี่
remaining.
ไปไหนเราไม่รู้
ตายแล้ว
อีกอีกตัวลังเหลืองลังเฮ้ยเอา
Found them.
โอ้โหสเปกเตอร์
โอ้พี่อัพเลย
เอ้าไม่ไปไปไม่ได้เหรอริว
ไม่ได้พี่ผมผมรอนี่ไงยื้อเวลา
ยื้อมันไปนู่นหน่อยดิ
ไม่เป็นไรพี่
Spike down A.
อยากกลับทางเดิมไหม
มันแรงอะไรวะทำไมมันเล่นแปลก
เอ้า
อย่างนี้แหละ
หลังคาว่าทาง
เฮ้ย main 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 คุณจะได้ยิน คุณจะได้ยินครบอยู่แถวนี้
One enemy remaining.
อ๋อมีข้างบน
Enemy remaining.
ๆโอ้
สวย
ชีบ้า
ไม่เคยเห็นสูตรนี้มาก่อน
Player standing.
ไม่ไหวแล้วว้า
เออเขาไม่ได้ทำนะโดนตัน
โดนลูกซอง
อันสมองหมดสมองหมดเอ้ยไม่ใช่สมองหมดกระสุนหมดร้อยหนึ่งใช่คุณจ๋าคุณจ๋า warp ไปโดนมันหน้ามันเลยค่ะเมื่อกี้
Revealing area.
น้องเดียยืนยืนยืนชิดกล่องหน่อยยืนชิดกล่อง ไม้ตัวโอ้
อ้าวสองตัว
หรือมีอันติ
มิดมิด
One enemy remaining. Team
Boy.
A remaining.
ที่นี่อยู่ไหน
อยู่มิดเอ้ยอยู่หลังเหลืองแล้ว
เยลโล่โอ้ร้อยห้าร้อยห้า
Nice shot.
สวย กว่าจะได้แต่ละวิแต่ละมือแต่ละเดย์
ลงลงไปแล้วลงไปแล้ว
Shock dart.
นี่มันโดนนั่นน่ะมันโดนล้อมมันน่ะ
โอ้ยโผล่มาสองตัว ไม่ได้อยู่เหลืองเหลืองสองตัว
Scanning ahead.
อุ้ยคุณจ๋า
Found them.
Spike down B. One enemy remaining.
อุ้ยจ้า
โอ้ยหกสิบหกหกสิบหกกระสุนหมด
อุ้ยอุ้ย
ได้อยู่มันยังไม่ได้แพ้
มาไม่ได้มันติดกำแพง
เออ
แค่ผมอ่ะ
There they are.
ตรงนี้ แต่เมนสโมกว่ะจริง ๆ แล้ว
One enemy remaining.
สวย
เย้
ผมแล้ว
Attackers win.
เกือบไม่เอ๊ะไม่เห็น
เออเลน่าโลค่ะ ยิงหัวแตกไปที น่าจะร้อยห้าเลยนะ
Neutralized.
ตายแล้ว
Reloading.
มีอีกมีอีกได้ยินเสียงก๊อกแก๊ก ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วคือ
ขึ้นขึ้นข้างบน
อุ้ยเป็นซี่
เนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งลูดน้องเดียอยู่อะค่ะ
โอ้โหกัน
มันรู้ว่ามี
นี่
นี่
โอเค
มา
Revealing area.
เอาเลย
There they are.
โอ้ย เอ้าโอ้ยไม่ขึ้นมาเร็ว คุณจ๋าเดินไม่ทันเมื่อกี้คือดิวไปค่ะ
Revealing area.
มามามา
ของมา
อุ้ยเข้ามาเต็มเลย
Spike down A.
ผมมาก
อ่ามันจะยิงมันยิงไม่ออกอ่ะเข้ามิดเพียบเลยค่ะ มิดเต็มเลย
อีกตัวนะคะ
อีกตัวค่ะ
Bullseye.
หลังค่ะ
สอง
ข้างบน
สมกยังไม่มา
Close one.
เนี่ยสวยครับ
มันจะไปอ้อม
เกือบแล้ว
Dart.
สองตัว
โอ้ยโอ้โหคือไม่ทันค่ะค่ะ
Take flight.
คุณแสงละ
นี่นี่ยิงเลยยิงยิงเลยยิงเลย
One enemy remaining.
ไปแล้วอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่เขา
เห็นว่ามันวาร์ปอยู่ที่เดิม
นี่ไหนนะ เอาดูว่าอยู่ในสาย